แม่ฝนจะไฟเพื่อทุกคนค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา Around the Dale
สวัสดีค่ะพวกเรา อาลาวเทเดล แม่ฝน
ปะปาได
วันนี้เราสองคนนะคะจะมาเล่น challenge
challenge challenge เราชื่อว่าอะไรนะ
Try not to laugh
ภาษาไทยเอาภาษาไทยดีกว่าเอาภาษาไทย
ภาษาไทยแปลว่า ห้ามหัวเราะ
อ่าห้ามขำประมาณนั้น
เออใครขำโดนแน่นะคะ กติกาวันนี้นะคะ เราจะเล่นกันโดยทีมงานข้างหลังจะเปิดคลิปในจอทีวีให้พวกเรานะคะ เราก็จะดูคลิป แล้วถ้าใครไม่หัวเราะนะคะ ก็จะได้คะแนน ซึ่งคะแนนเนี่ยจะทำให้ผู้ที่ได้คะแนนอมน้ำแล้วก็พ่นใส่หน้าคนที่ขี้ขำซึ่ง challenge วันนี้แม่ฝนรู้สึกว่าแม่ฝนเสียเปรียบมาก เพราะแม่ฝนเป็นคนหูเส้นตื้น คือใครเล่นมุกอะไรนิดหน่อยก็หัวเราะแล้วอะวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบ เพราะว่าปาไดอะเจอมุกทุกวันก็ยังนิ่งเฉยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร
ทุกคนด้านชา
แม่ฝนจะไฟเพื่อทุกคนค่ะ วันนี้แม่ฝนจะอดทนไม่ขำให้ได้
<laughs>
มันถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
คลิปที่หนึ่งครับ
ดูไม่ทันอ่ะ
ตอนแรกตอนแรกแม่ฝนไม่หัวเราะไม่รู้ว่ารู้ได้ไง
ใครโดนเนี่ย
ทั้งคู่ หัวเราะทั้งคู่
พี่นั่นแหละฝนหัวเราะตามพี่เลยอ่ะ
เราคิดแค่วิเดียวทำให้หัวเราะได้
เมื่อกี้ปลาไดเขาแบบหัวเราะแล้วเขาอย่างนี้นะเขาไม่อ้าปากออกมานะแล้วพอแกหัวเราะปุ๊บมันเลยออกเลย
อ่ะกินเข้าไปก่อน
อมไว้ก่อน
ก็มัน ก็มันอุบอะ
เกมที่หนึ่งเสมอกันพ่นใส่กันทั้งคู่หนึ่งสองสาม ไป
ยังไม่ทันนับเลย
พี่ได้เมื่อเช้าแปรงฟันหรือเปล่าอ่ะ
แป้งไง
ฝนไม่ได้แปรง
เอา
พร้อมยังครับ พูดดิพร้อมยัง
เดี๋ยว
อ๋อ
ไม่พูดโอ้โหอั้นขำ
โอเคโอเค
พูดพูดพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยังครับ
พอแล้วค่ะ
โอเค
ฮ่าฮ่าฮ่านี่แค่ยิ้มนี่แค่ยิ้ม งับ
อ่ะครับ แม่ฝนแพ้
พี่ไปเอาคลิปฟันดิ
ปลาไดจัดให้กลัวไปหนึ่งที หนึ่งสองสาม
จบคลิปเลยได้ไหม
คลิปที่สามนะครับพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ทำไมต้องทำหน้าเครียดกันด้วย คลิปที่สาม คลิปที่สามครับ คลิปที่สาม รอดนะครับ
รู้มันเหมือนรู้อยู่แล้วเออเดาไม่เดาได้เดาได้ดูจากตูดรู้เลยเดาได้
อ๋อเคยดูแล้วนะ อ๋อ อ่าคลิปที่สี่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พูดดิพูด
พร้อมพร้อม
เออ
เฉยๆอ่ะ
กริบที่ห้าพร้อมไหมครับ
พร้อม
เฉยๆอ่ะเคยเห็นเยอะแล้ว
อ๋อเคยเห็นเยอะแล้วพี่หกพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมพร้อม
ไม่ทำไมครับคลิปที่เจ็ดพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อม
เต้นเต้นเดินตกเวทีทำไมวะ
ฟันฟันฟัน
เป็นไงบ้างครับ
เฉยๆอ่ะ
อยากจบ challenge นี้อยากไปล้างหน้า
คลิปต่อไปนะครับ
ต่อไปครับ
รอรอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมีมีทำโทษไอ้คนเปิดไหม มันลั่นทุกคลิปเลยอ่ะบิวมากเลยอ่ะ
ขนาดมันตัดเองนะเนี่ย ต่อไปครับ
มันจิบจิบใช่ไหม
ใช่ต่อไปครับ
สบายเบเบ้
ชิวๆ โอ้ย แม่งลงเลย โอ้
เอาเอาปลาปลาโดนปลาปลาโดนเหมือนกันไหวใช่ไหม
เหนื่อยมากอ่ะบิวกันมากอ่ะรู้สองคนนี้นี่ เมื่อฝนเกือบกั้นไม่อยู่อ่ะ
โอ้โห เศษอะไรติดหน้าได้
ไอตอนแรกไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอช็อตหลังเนี่ย มันเหมือนเป็นน้ำลายออกมามากกว่า
เอามาคลิปต่อไปพร้อมยัง
พร้อมครับ
ผม
เรียบร้อยครับ
กลับมาได้ไง ทำไมไม่พอทีเดียวทำไมต้องกระปิดกระปิดกระปิดด้วย
คลิปต่อไปค่ะ
พร้อมยังฝน
หอม
พร้อมครับ
ใช่เลย
สุดท้ายแล้ว จบแล้ว
โอ้ยจบแล้วทำไมพี่ดูเปียกน้อยกว่าเธอวะ
ก็ฝนลั่นนะเห็นไหมแม่ฝนฝนแล้วแม่ฝนแม่
โอ้ยเปียกหมดแล้วเนี่ย ต้องเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ย เปียกยันง่ามไข่เลย
อันไหนฮาสุด
ไอ้กระโดดบัม
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้พวกเรา Around the Dale
Around the Dale
ด้วยนะคะวันนี้ไม่ไหวแล้วขอตัวไปล้างหน้าก่อน
ครั้งหน้าพ่นอะไรดี
พ่นน้ำอีกปะล่ะ
พ่นอย่างอื่นไหม
ก็ถ้าอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
พอเลยพอเลยพอเลย มาดิมาดิ
ไม่เอาแล้ว